สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้นะคะ หญิงนุชจะพามาทำเมนูไก่นะคะ อันนี้ไก่เป็นตัวนะคะ ไก่เป็นตัว หญิงนุชก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ได้ถ่ายตอนสับเนาะ ไก่ตัวหนึ่งนี่ประมาณ 2 โล ปิดไปก่อนแมงวันจะเข้านะคะ เพราะว่าแมลงวันเริ่มจะมาแล้ว นุชก็จะพามาทำเมนูอึบไก่นะคะ อึบไก่หรือว่า กึ่งอ่อมกึ่งอึบเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์นุชไม่ครบนะคะ แต่ว่านุชจะทำนะคะ เพราะว่าเราอยากกินนะคะ มีตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ กระเทียม แล้วก็หอมแดง อะไรก็ว่าไปเนาะ ใส่แล้วแต่มักเนาะ รสชาติแล้วแต่มัก ปกติเราก็จะใส่ อันนี้ก็รสดี อย่างเครื่องปรุงต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหญิงนุชจะทำอะไรนะคะ นวล มานี่นวล มาถือกล้องให้แม่หน่อยสิ หาคนถือกล้องก่อนพี่น้อง ครกนะคะ แล้วนุชจะเอานี่ใส่ ถือกล้องแม่น แม่ลืมไม่หันหน้าไปทางนั้น บ่เป็นหยังดอก เอาแต่อาหารนะ บ่เอาคน ไม่เอาคนนะ <laughs> เพราะว่าคนบ่ได้อันนั้นนะคะ บ่ได้พร้อมเนาะ มายืนทางนี้ก็ได้ตะลูก ค่อยเห็น มันสิบ่อันนั้นบ่ เฮ็ดจั่งซี้ เอา ข้อยคือเฮ็ดตอนใหญ่แท้นะ ไปใส่อันมือกล้องแล้วนะคะ ปกติเฮ็ดเองนะคะ ช่วงนี้หลังๆ ฝากช่องน้องนุ่นด้วยนะคะ นุ่น underscore ch NOON แล้วก็ขีด underscore แล้วก็ ch นะคะ C น้อยตัว H น้อยนะคะ นุ่น ch นะคะ นุ่น underscore ch ฝากช่องหลานด้วยเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามน้องนุ่นด้วยนะคะ ตะไคร้ หญิงนุชจะเฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ย ตรงนี้นะคะ เอาทิ้ง เอาใส่ในครก เอาทิ้งไว้ซะ แล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะคะ หอมแดง หอมแดง ถ้าใส่หอมแขกนะคะ หอมแขกกับรสชาติกับหอมแดงคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่านุชว่าอันนี้แซ่บกว่าเด้ มันหัวใหญ่ดีนะคะ มันหัวใหญ่ หอมแดงบ้านเฮาก็หอมดีอยู่ แต่ว่ามันน่ะบ่ค่อยมีนะคะ หญิงนุชสิใส่แนวที่มันหาง่าย แล้วก็อร่อยนะคะ สำคัญก็ต้องอร่อย แดดไหม้ข่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่พาเด็กน้อยเล่นน้ำนะคะ แดดเหลือเกินประเทศอังกฤษนะ จักว่ามันหยัง เอาใส่ในครกนะคะ สากเด้อบัดนี้ สากนะคะทุกคน ตำบัดนี้ เอามาใส่เกลือจักหน่อยบ่ ใส่ในหม้อเอาเนาะ <laughs> อันนี้อยู่ไกลบ้านไกลเมือง เฮาบ่ครบ อิหยังบ่ครบ เฮาก็ดัดแปลงเอานะคะ ดัดแปลงเอาเนาะ สูตรอะไรเราก็บ่ตายตัวนะคะ เฮาดัดแปลงเอา อยากใส่หยังเฮาก็ใส่ ขอให้มันออกรสชาติมาใกล้เคียงนะคะ ใส่พริกแห้งบ่ฮึ พริกแห้งเฮาใส่ ใส่พริกแห้งนำกันเลยนะคะ มันจะได้สีสวยงามเนาะ เดี๋ยวไปเอาพริกแห้งแป๊บนึง อย่าฟ้าวหนีเด้อลูก <laughs> จับให้แม่แน่ อยู่ไสล่ะพริกแห้งค่ะนะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่ ไปเสี่ยงไว้เลาะๆ นี่แหละ นี่บักพริกแห้งนะคะ มาเบิดถุงเลย มาหมดถุงเลยนะคะ พุ้นอะ คุณแม่เอาให้นะคะ พริกแห้งมาจากคุณแม่ เผ็ดบ่นุ่น พุ้นอะ พริกแห้งงามๆ เฮาซื้อมาแต่ไสบุคุณแม่นะ เผ็ดๆ เค็มๆ บ่เฮา ตำบักหุ่งมื้อวานนี่ว่ามันไส้จะขาด <laughs> บ่ต้องแหลกแฮงนะ โอ้ ข้อยปวดมือบัดนี้ แล้วก็เอานี่ขึ้นมานะคะทุกคน เอามาใส่ไก่ ใส่ไก่นะคะ ไก่ตัวนึงนี่แม่เฮ็ดเบิดเลย แล้วก็ไปเอาช้อนก่อน ยังหมวยเด้อ ให้มาตรงนี้นะคะ ตักใส่ นี่ เทใส่เลย แล้วเราก็เอาน้ำล้าง อันนี้ก็ได้ น้ำล้างครก น้ำล้างครก ครกวางไว้ก่อน ค้างไฟบัดนี้ ไฟแรงเลยนะคะ หญิงนุชใส่ไฟแรง ครับ Yeah, after this.
<laughs> อเล็กสิเฮ็ดคัพเค้กพะนะ Are you ready?
Do your one นะ
No, we have to make one box together.
มันจะเฮ็ดอันนึงพะนะ เฮ็ดของนุ่นพะนะ มันว่า
We have to share.
สแลมนะ สแลมนะ ทำอะไรเหรอ
เทป๊อปคอร์นนั่น
อันนี้ใบมะกรูดอะ <coughs> แต่เช้านี่ อันนี้แต่เช้าอยู่ มะเขือเทศอยากใส่ก็ใส่นะคะ
ใส่
ใส่ให้มันมีความเปรี้ยวๆ จักหน่อย มันบ่ทำให้รสชาติเปลี่ยนดอกมะเขือเทศ ให้นัวลงไปนะคะ นัวตื่มกัน มันจะนัวตื่มกันนะคะ <coughs> ต้นหอมนะคะ อยากใส่ก็ใส่ บ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าหญิงนุชมักอยู่ มันก็คืออ่อม เห็นบ่ ใส่สองต้นพอ ใส่ลงไป แล้วก็รสดีของเรานะคะ รสดีได้เลย ใส่ขวดอันนี้ซิ ใส่ให้มันนัวๆ นะคะ แล้วก็ ฟ้าวใส่ขั่วก่อน ขั่วก่อนเนาะ ขั่วไก่สุกก่อน ให้มันเข้าเครื่องก่อน ใส่น้ำตาลนำนะคะ อึบไก่นี่เราจะใส่น้ำตาลนำ จะได้มีความรสเค็มหวานนะคะ เค็มนำหวาน เค็มนำหวานตามบ่เขาเอิ้น ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลอันนั้นก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายก็ได้ คั่วให้มันอัน
มันเป็นไป
ใส่น้ำตาลปี๊บแม่คิดว่า <coughs> อากาศร้อนต้องดื่มน้ำหลายๆ เด้อคุณแม่นะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน ใส่ช้อนหนึ่ง ใส่ช้อนหนึ่งก่อน ถ้ามันบ่หวานค่อยใส่อีก ถ้าใส่เทื่อเดียวมันจะหวานแฮง เอาคืนบ่ได้เลย ชูรสนี่หญิงนุชมักกินชูรสนะคะ ก็จะใส่ ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เนาะ ถ่ายข้างใน ถ้าเฮาคั่วให้มันอันนั้นแล้ว เริ่มจะสุกครึ่งหนึ่งแล้ว เฮาก็เอาน้ำเติมนะคะ ไก่เฮาก็จะบ่คาวเนาะ เฮ็ดทุกเมนูแล้วก็คั่วก่อน แกงหน่อไม้ส้มคือกันเด้ คั่วไก่ก่อนนะ จั่งซี้ แม่นุชพาเฮ็ดนะคะ ผู้อื่นเพิ่นบ่คั่วก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่านุชก็เห็นเพิ่นคั่วก่อน ส่วนมาก ป๊าด เขาก็เฮ็ดหลายเด้อ ไก่โตหนึ่งว่ามัน 2 โล ช่วงนี้เฮากินไก่บ่อยๆ ในช่วงนี้ มันสิบ่บินได้บ่จักหน่อย อันนั้นมาให้แม่นะ ซอสหอยนางรม เออ นั่นแหละ เทื่อหน้าจะให้น้องนนท์เฮ็ดให้กินนะคะ ซอสหอยนางรมใส่ลงไป เมนูนี้บ่ใส่ปลาแดกเด้ จะใส่อันผงพะโล้นำจักหน่อยก็ได้นะคะ มันจะได้มีความหอมเนาะ เสียงท้องฮ้องสงสัยหิวข้าว <laughs> ผู้ใดมีผงพะโล้หรือว่า อันเครื่องพะโล้ก็เอาใส่นำนะคะ หญิงนุชวันนี้น่าจะไม่มีนะคะ เฮาก็สิเฮ็ดเท่าที่เฮามีเนาะ อันบ่เริ่มไก่เริ่มจะสุกแหน่บ่สุกแหน่แล้วเฮาก็ค่อยเอาน้ำมาใส่แล้วก็เปิดไฟแฮงๆ เนี่ยอยู่นั่นล่ะ <laughs> คุณแม่มาเอาน้ำ ใส่น้ำลงไป ให้น้ำท่วมไก่ก็พอนะคะ บ่ต้องใส่หลาย เวลามันบกลงก็จะพอดีเนาะ เดี๋ยวหาฝากันเด้อบัดนี้ ใส่บักถั่วดินนำเด้ ตอนจบแล้วนุ่นก็สิทิ้งบักถั่วดินใส่นะคะ ถั่วลิสงใส่ด้วย เฮาก็สิให้ไว้นี่ให้มันสุกนะคะ ประมาณใดก็บ่รู้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปชมกันตอนคลิปต่อไปเนาะ ตอนมันสุกแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย